มาพี่น้อง ลอตโต้พามาหย่อนซัมเมอร์โอ้ยบอกไทยหอมนี่จะบอก
มาเลยจ้า โอ้โหดอก หัวตะมานี่
ไอ้บ้านพวกไทยไปนะ ทีมงานพร้อมครับ
ทีมงานพร้อม
แค่นั้น
ดึงสายไฟได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งสายไฟกับเสียงนะ โอ้ยแม่นพี่สาวเดียว
เอาเด้อสิ
เออเดี๋ยวเกียร์จับท่อไว้จับไว้
โอ้มันบ่หนักสิ
จับไว้
ดอกน้อยน้ำแห้งเบาครับ
อันนี้ ผมจะพูดนี้หนึ่งท่อน โอเค ปล่อยมือ ดึงใส่ไป จับไว้ บ่แม่นบ่แม่น ขอขอดึงอันนี้ เออจับไว้ มันต้องมี เจ้าต้องมาซอยเพิ่น
หนักด้วยกันเฮ้ยมันคือของเสียความสิ
ไปไปเพิ่น
จะมาเสียเออมาเสียความตัวเสียลงย่ำดึงขึ้นเลย
ยามมันทอมันเปียกมันสิได้พยุงตัวนี้
ตัวเสียดึงขึ้น
เจ้าจับไว้นะ
ลงน้ำแห้งเบาครับว่านะดอก
โอ้ยจะเว้าไหม
ไอ้ทอนไอ้ทอนมาจับอันนี้ไปก่อน อันนี้ไปก่อนไป จับทอไว้ เดี๋ยวเจ้าละดีเนี่ยแต่บ่ใส่บ่ได้เด้ พี่น้อง โอ้ ได้ยินหรือเปล่าอยู่ไกลๆนี่ ไปไป
ไล่สายไล่สายไล่สายไฟไล่สายไฟ
จะว่าโทษทับโทษทับตัวใหญ่
ทำง่ายๆพี่น้องแต่ต้องใช้แรงงานสักสี่คน
สามคน
โอ้ถึงน้ำหมดที่ไหน
น้ำอยู่ตื่นตัวนี้ หกท่อนหกท่อน
ถึงน้ำไปเถอะวะ
ว่าจะทดทดสอบไปหกท่อนพี่น้อง จะดึงก่อน แต่ว่าจะเฝ้าเจ้าเจ้ามานี่ไปคอย สวัสดีครับสาย
มีพ่อใหญ่จอย
จะไป
ไม่มีเมียนะ
ทีมงานจำเป็นพี่น้องทีมงานจำเป็นวันนี้ ช่างใหญ่รถตัวไม่อยู่มันไปเที่ยว ดึงดึงไปดึงไป
หนุ่มโสดก็มี
ช่างใหญ่ไปเที่ยวจำนี่ไป
ถึงน้ำไว้เถอะวะต้องถอน
น้ำตื้นอยู่นี่คือ แต่ว่าเพิ่นว่า น้ำตอนเป่าเบิ่งมันอยู่สามสิบเมตร จับ จับคอ อ่ะปล่อย จับจับไว้จับ ปล่อยครับปล่อยเลยเงาเงาเงา
มาจับสายอันนี้ไหม
เจ้าจับสายไฟ
จับจับสายไฟอย่างเดียวนะ
จับสายไฟ ดึงไว้มันตึงๆนะอย่าเพิ่งให้มันย้อนลงไป ฮึบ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 กดเสียบไปไงกดเสียบ ไปไปไปดึงไว้ดึงดึง ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้นะจ๊ะ อ๋อ
ดิน
กินกับทางมัน
ไปเลยดึง
ตัวท่ากาวแล้ว
ถ้าขาวเถอะ
ตัวระบี
จระบี ไม่นั้นนะไม่อยู่
หมุนมาเขา นะครับเงียดหอดดากกันแล้ว
ครับอันนี้เลย วันนี้ ครับตอนนี้ ต้องรีบหน่อยมันเหนื่อย ติดเดียว โอ้ไปคุยงูถึงตัวกันเลย
ที่เนี่ย
ไปจับสายไฟ ยาวไปยาวไป ยาวไป จะจะจะฟาบจะดึงตึงๆไว้ค่อยๆสะล้อนะ เออเนี่ยค่อยๆสะล้อไว้ มันเริ่มชินักไปดิบาดที่เนี่ย เป็นไงโคตร ดึงไว้ดึงไว้
โอ้หนักกว่านี้ป่ะเนี่ย
เริ่มหนักแล้วเดี๋ยวบัดเนี่ย
ตัวล็อกมันนี่ใส่ ตัวล็อกนี่บ่
นี่อีกสองเส้น ใส่ฟ้านะกระจก
น้ำเขาได้เอ็นบ่เนี่ย
ผมนำไปเลย
กันน้ำบ่เขาบ่หนักเด้หนักคักเดียว
เช็คว่าบอดี
ไม่ใช่เราจำ
อ่ะดึงสายไฟปล่อย เจะจะเจะจะจะเจะตึงๆไว้นะสายไฟเจ้า ไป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  ไปไงดึงม้วน ไปดึงไว้ ดึงนะ
โอ้มันต้องพูด มัน ของครบ เจ้าหญิง
โอ้ตัวเดียวก็พอแล้วนวดรถดอก
แม่
สุดท้ายสายสุดพี่น้องโอ้ไงขาอ่อนแล้ว
เดี๋ยวได้กินน้ำปลาปลาแล้ว
ทดสอบที่หอกท่อน เพราะว่าปั๊ม ไอ้เฮนโดโลของไอ้ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ท่อสองนิ้ว มันจะทำงาน ได้ประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ที่ห้าท่อนถึงหก หกท่อนนะพี่น้อง <laughs> พอดี พื้นที่ตรงนี้น้ำดีพี่น้อง เปล่าย่อเปล่า
อยู่บ้านได้ไหม อยู่บ้าน ข้าเนิน
กดไว้ กดไว้ สุดท้ายได้สุด
ไปก็บอกก็บอกว่า
เดี๋ยวจะฟังนะ จะไปกันนะ
นักน้ำด้วยกูบันกูนักน้ำด้วยบัน
มันนี่จะหมุนล็อกไว้
ฟังนะ ตัวนี้สุดท้ายพวกนี้เอาไป
โอ้ตัวนี้บ๊อบเออต้องเออใส่ตัวนี้ไว้ล็อกตัว
สุดท้ายจะไป
ล็อก
ตัวนี้ไว้เออล็อกไว้เพี่เพี่เพี่สายไฟออกพี่นี่สายไฟ
ล็อกตัว หมุนพุ่งเนี่ย ไม่ล็อกสูงนี่
ไปเจียวมาตั้งเลย ไป ไป
อ๋อสุดที่นี่สิ
เอา
อ๋อ พ่อเมียนรถกลัว
เขาก็ว่าสี่สิบเมตรใหญ่
มันจะเห็นช่วงสามสิบกว่า
ตัวเจ้าด้วยนี่
หยุดเหรอ
เออ
เป็นหยัง
หยุดแล้ว โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
มันฆ่ามันฆ่าอย่างวะ
ข้าข้าหิน
มันฆ่าอย่างวะ
บ้า
ข้าหิน
แม่ง เหยียบหนีบมือกู
ก็แล้วเพิ่นคือว่าจอสี่สิบเมตรมันคือซา
มันค่าก้อนหินข้างใต้นั่น
หินย่อยก็ได้
มันมีหิน
ตัวกูต้น
เออโอเคบ้างตัวอีกแล้วบ่วะ
กรวด
มันไปค้ำหิน
โอเคผ่าน
ตัวเก่งมันกวนมือกูดิ
มันมีหินนั่นเป็นกรวดกรวดตัว
ไอ้บางมันสอดๆเขาเอิ้นนะหินย้อยนะ
เอาทอนี่ซื้อโอ้ตัวนี้ติ
โตลงสระน้ำ
มันคือสั่น กูกับ
ทดสอบทดสอบ
ปล่อยน้ำบ่ได้ดอกถ้าปล่อยน้ำคันแท้มันนี่
มันจะถึงมันจะถึงสระน้ำป่ะพี่
คันแท้มันนี่ขาดหมดแล้ว
เป็นโซ่เลยแต่
เปิดเลยเหรอต้องให้ถึงต้น
ต้องมาอีกทอหนึ่งเนาะ
อืม ขาดหมดได้เหรอน้ำมันแห้งเนาะ
อืม
ขอเมียนเชียงมือ
เสียงไม่ค่อยเปิด
โอ้ เดี๋ยวลองน้ำกันนะพี่น้อง เล่นให้บ่ล่ะวิดีโอ
อันนี้ก็จัดขายก็จะ
โอ
หลายหลาย
้ยเฮ็ดตังโดน
หลายหลายๆก็บ่ไปได้นี่
เฮ็ดตังโดนปรากฏไทยบ่ โอ้แย่อยู่ว่ะ
โอ้โทรศัพท์
แย่อยู่